ตอนนี้มันโดนไหมพี่นะเฮ้ยมันปั่นแรงมากเลยนะพี่
อุ้ย เฮ้ยพี่เจ๊
พี่
เฮ้ยเบ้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 
ยังไม่ได้ยินนะครับทุกคน เอาเราจับเลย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 
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ ผมจากช่อง PEE ชมป่านะครับ วันนี้ผมได้มากับเพื่อนๆนะครับ อันนี้
สวัสดีครับผมจากช่องชายใหญ่นะครับ
ก็นี่
สวัสดีครับผมตะวันครับ
น้องตะวันนะครับที่ชายใหญ่เลี้ยงดูครับ แล้วก็
ครับสวัสดีครับจากช่อง NP พาลุยครับ
นี่พี่ไทยนะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับผมจะไปตามล่าไอ้ตัวประหลาดตัวเดิมนะครับ ที่มันแบบตีผมเมื่อวานหลังแตกเลยนะครับ ผมก็ไม่ยอมนะครับโมโหมากเลยนะ เดี๋ยวพวกผมจะไปจัดการมันนะเอาขนมไปล่อนะ
แล้วก็ พวกผมก็ได้เตรียมอาวุธมาครบไม้ครบมือเลยนะแล้วก็ จะเอาขนมเลเนี่ยมาล่อมันนะขนมในกระเป๋าก็มีอีกนะแต่เดี๋ยว
ใช่นะ
ถึงเวลาเนี่ยเราจะเอาออกมานะ คือวันนี้เนี่ยเตรียมตัวกันมาพร้อมนะทุกคน
นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ไปครับพี่
ตอนนี้พวกผมก็จะเดินไปตามหามันนะรอบนี้อ่ะเรามีมีดเราไม่กลัวมันนะ เมื่อคืนเนี่ยเราไม่หนีนะทุกคน
ตอนเนี้ยผมก็
เราก็ยอมรับว่าเราก็กลัวนะเมื่อคืนเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีของดีอะไรติดตัวเหมือนกันเมื่อคืนนะ เพราะคิดว่า มันไม่ได้ตามออกมาไงทุกคน คิดว่ามัน
ใช่นะเพื่อน
เราคิดเองนะที่เราชะล่าใจนะทุกคน เราเนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรลงไปเลย ตอนที่ไปหาน้องคนป่านะ
ใช่
เตรียมแต่อาหารแล้วก็เสบียง ไม่คิดว่าไอ้ตัวประหลาดตัวเนี้ยมันจะร้ายนะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันร้ายกว่าที่เราคิดเยอะมากเลยนะทุกคน แต่วันนี้เราไม่กลัวนะเพราะว่าเรามากันเยอะ
ตอนนี้เรามา
เราจะลุมจับมันนะทุกคน
พอมากเลยนะพี่
นี่นะ ผมก็จะอยู่หลังนะผมให้ทุกคน เดินนำหน้าผมจะกันหลังให้ทุกคนเองนะ
เยอะเขาหน่อย
ก็ตอนนี้ก็ เดินเข้ามาในป่าลึกพอสมควรแล้วนะ ก็จากเมื่อที่เปิดคลิปก็เดินมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ พี่ไทยเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย
เหนื่อยครับ
นี่เราก็ถึงที่มันอยู่แล้วนะ
ทางก็
ทางสุดยอดเลยนะพี่ไทยนะ
ใช่ครับลึกอยู่นะ
ไงตะวันเหนื่อยป่ะผมว่าตะวันไม่เหนื่อยนะ
บรรยากาศที่นี่
เพราะตะวันไม่เหนื่อยครับ
ดีมากครับ
ใช่อันนี้
ตะวันชินกับป่าไปแล้วนะ
ใช่ครับ
น้องตะวันผมก็เจอครั้งแรกนะครับผมก็รู้สึกถูกชะตานะครับ
ถูกชะตานะทุกคนนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคืนนี้เนี่ย พวกผมเนี่ยอาจจะไลฟ์สดนะทุกคนเพราะว่า
ใช่ใช่
เป็นวันงานวันเกิดของพีนะ อาจจะพาตะวันไปด้วยนะทุกคนนั่นนะครับอยู่ฝั่งแถบนู้นนะผมเราจะ
ตอนนี้นะครับพี่ผมได้ น้องตะวันได้เจอเห็ดอะไรไม่รู้นะครับ แต่น้องตะวันบอกกินได้นะครับ นี่นะครับ พี่ๆว่ามันคือเห็ดอะไรครับ คือเห็ดอะไรครับน้องตะวัน
อ๋อเห็ด ตีนช้างครับ
เห็ดตีนช้าง
สามารถกินได้ใช่ไหม
ใช่ข้างในมันมีน้ำครับ
นี่ลองกินโชว์พี่ๆหน่อย
กินให้ดูเลยดิ
อร่อยมากครับ
นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับเวลาเข้าป่าไม่มีน้ำกินก็สามารถ
ลงปรุงลงป้าอะไรครับ
ใช่ครับกิ
แบบยิ่งเจออันใหญ่ๆนี้แบบว่าอิ่มเลยนะพี่
นแทนน้ำได้นะ ผมก็รู้สึกถูกชะตากับน้องตะวันมากเลยนะ วันนี้ผมก็จะพาน้องตะวันไปเลี้ยงข้าวด้วยนะ
ไปแล้วต่อเลยพี่
แล้วก็ไอ
อะไรเลยห้างเออ
ตามไปเพื่อน ไอตัวประหลาดนะเมื่อวานมันทำผมแสบมากเลยนะ ผม ตีทั้งแขนตีทั้งหลังผมนะ หลังผมแทบแตกนะแดงเลย
แต่ว่าผมเหนื่อยมากเลยนะพี่นะ
แล้วตอนนี้ก็ได้มาทางเดิมนะ
เหนื่อยมาเมื่อไหร่
ใกล้ๆถึง
ผม
อาณาเขตมาแล้วนะท่านผู้ชม
เมื่อวานทำผมไม่แสบ
วันนี้ผมก็มากับ พี่ผมนะผมก็ไม่กลัวนะพี่ผมก็สุดนะ
โอเคมัน เดี๋ยวไปถึงไอ้สัตว์ประหลาดกันนะ
ป่ารกมากเลยนะท่านผู้ชม แล้วตอนนี้พวกผมก็ได้ เดินอยู่ข้างหลังนะ ชายใหญ่กับ น้องน็อตก็นำหน้าไปดูก่อนนะ แล้ววันเนี้ย เป็นวันเกิดผมเนี่ยผมก็ขอเกิดกับมันสักหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกับมันเลยนะ
ทุกคน เดี๋ยวน้อยเห็นมัน เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะนำขนมไป ให้มันกินนะถ้ามันกินก็กินนะอย่างที่พวกผมบอกนะถ้ามันกินก็กินนะแต่ถ้ามันไม่กินก็ช่างมันนะ เลยถ้ามันเข้ามาทำร้าย หนึ่งในพวกผมเนี่ยพวกผมก็จะไม่ยอมนะทุกคน
ตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาใกล้ถึงอาณาเขตของไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นนะพี่ๆแล้วผมเจอมันเนี่ยผมก็ จะเอาขนมไปล่อนะ
แล้วน้องน็อตกลัวบ้างไหมเมื่อคืนอ่ะ
วันอยู่ครับ
วันอยู่นะ เมื่อคืนเนี่ยพวกผมก็
มันก็ทำผมไม่แสบมากนะพี่
ไม่ได้กลัวอะไรมากนะแต่แค่ไม่มีอาวุธจะสู้กับมันนะทุกคน
ใช่นะ
ไอเนี่ยแล้วก็ไอเนี่ยมันเหมือนมัน warp ไป warp มาทุกคน หายตัวไปหายตัวมา เหมือนมันจะ warp ไปที่ช่วงที่เราไม่มองมันอะ แต่ถ้าเรามองมันเนี่ยเราก็จะยังเห็นมันนะ แล้วมันเนี่ยเร็วมากๆนะพี่นะ
ใช่นะเพื่อนเหมือนมันมีอาคมนะ เราก็ไม่รู้นะ เพราะภาษาที่มันพูดก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
แต่ว่าเหมือนมันจะฟังภาษาพวกผมรู้เรื่องนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้ากันเลยครับเราก็น่าจะ
กำลังพูดเลยมีเสียงร้องมา
พวกผมก็จะขึ้นไปอาณาเขตของมันแล้วนะ
ใช่นะเพื่อนๆ
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เราต้องเตรียมอาวุธแล้วนะต้องพกต้องถืออาวุธไว้แล้วนะ
จะไปแล้วพี่
นี่นะเตรียมพร้อมมาแล้ว แบบจะไม่ปล่อยนะรอบเนี้ย
ไป ไปเลย
ครับ
เราก็จะไปตามล่ามันแล้วนะพี่เตรียมตัวไปกันเลยครับ
ไป
อาวุธพร้อมมือนะ
โอ้พอมือทุกคน
พร้อม ไป
เฮ้ย
เฮ้ยมียินเสียงตะโกนนะพี่
เหมือนได้ยินเสียงนะ
เหมือน มันจะมานะ
ตะวันรู้จักป่ะคนเนี้ยตะวันรู้จักป่ะ
ไม่รู้พี่
ใครไม่รู้
มันไม่ใช่พวกที่โดนเล่นของเหมือนตะวันใช่ป่ะ
ใช่ครับอันนี้ก็น่าจะบ้าครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็นคนป่าวิปริตนะทุกคน
เพื่อน อันนี้ถึงที่กิจสลมไหม
ยังไม่ถึง
ใกล้แล้วนะ
ใกล้ละคือที่กิจสลบเนี่ยคืออาณาเขตของมันละ
ไอ้ตะวัน
ระวังตัวนะเว้ย
ได้ เดี๋ยวผมเนี่ยถ้าเจอนะผมอยากใส่เดี่ยวกับมันมากเลยนะ
ตอนเนี้ยผมก็ได้มาถึงแล้วนะพี่
ทางก็ชันมากนะ
เดี๋ยวผมจะ ดูอาการมันก่อนนะพี่
ผมจะเดินขึ้นไปนะพี่
ตอนนี้เราก่อน ผมเจอตัวมันแล้วนะพี่นะ
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย
นั่นไง
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
จะโยนไม้มาเลยนะพี่
เฮ้ยแป๊บนึง
เฮ้ยใจเย็นดิวะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้
มีอาหารให้กินกินเปล่า
ฟังไม่รู้เรื่องเปล่า
มึงไงมันฟังรู้เรื่องไหม
เออตากะเลียนไง
เฮ้ยเป็นเอียงคอนะทุกคน
มันยังคอ
ใครพูดกันเรียกมันครับ
มันเลียคอนะพี่
น้องตะวัน
ลองเอาขนมมาให้มันดู
อ่ะ
แกะด้วยแกะด้วย
ตะวันคุยนะตะวันคุย
เอา
ตะวันคุยดิตะวันคุย
ถาม ไอ้คุยว่าอะไรพี่
เอาแบบกินขนมไหม
อืม
อองกูอา
อาวุธเอาอาวุธ
ตอนนี้
ไปให้มัน
น้องตะวันก็ได้คุยกับเขานะพี่
โซ อองกูอา
ไปเฮ้ย
มันก็มั่วพี่
ใครจะเอาขนมให้มันนะ
เดี๋ยวเราเองไม่กลัว
โอเคไป
ผมแจกขนมให้เลยนะพี่
ให้มันดมเลยให้มันดมให้มันดม ตอนนี้พีก็เดินขึ้นไปนะค่อยๆเดินตามมานะ
ตอนเนี้ย พี่พีเขาก็ได้เดินขึ้นไปแล้วนะเดี๋ยวขึ้นอาหารเอาไปให้มันกินนะพี่
ไอพี่ระวังนะพี่
ไม่รู้ว่ามันจะกินไหมมันรู้จักไหมเหมือนมันยืนดูนะ
ให้มันดมดูเพื่อมันจะชอบ เฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้มันโดนไหมพี่นะเฮ้ยมันปั้นแรงมากเลยนะพี่
อุ้ย เฮ้ยพี่จะ
เฮ้ยพี่โอ้
เฮ้ยพี่
ผมได้ตื้มนะมันเนี้ย
งั้นกูตามมันนะ
วิ่งหนีไปนู่นแล้วนะพี่นะมันไวมากเลยนะ
โอ้โห เจ็บมากเลยนะ
เฮ้ยตอนนี้เรามาดู พี่เราก่อนนะ
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยเป็นไงบ้างมึงอะ
เป็นยังไงบ้างนะพี่
เป็นไงบ้างพี่
มันต่อยหัวผมเลยนะ
โหไอตัวนี้นี่มันร้ายกาจมากเลยนะ
บอกไอ้ตัวเนี้ยฤทธิ์มันเยอะนะ
ผมลืมชักมีดนะท่านผู้ชม
ไวมากเลย
โอเคไม่เลยไม่เลย
เฮ้ย
ไวจัด
เราตามมันต่อรอบเนี้ยเราจะถ้าเราเจอมันเราจะ ล้อมรอบมันเลยนะ
ไวจัด
ใช่นะ ปวดขาเลยนะ
มาทุกคนก็พร้อมกันละ
เราจะรอขนม
เราจะรอบนี้ขนมชิ้นนี้มันน่าจะชอบนะ
ฮะ
วันนั้นนะพี่
เพราะว่าน้องตะวันก็ชอบเหมือนกัน
มันได้หนีไปนะเดี๋ยว เราจะไป เอาขนมไปล่อมันนะพี่
เนี่ยรอแถวนี้แหละ
เรา
นี่นะเอ้ย
เอาขนมมาชุดใหญ่นะพี่นะ
รอแถวๆนี้แหละ
มันจะไปไหนไกลแล้ว
รอบนี้ผมจะเอาจริงนะเมื่อกี้มันทำผมแสบนะ ผมไม่ยอมแล้ว
อ๋อวางขนม
เดี๋ยวเพื่อนผมเดี๋ยวพี่ผมจะเอาขนมไปวางนะเฮ้ยให้พี่ไทยเอาขนมไปวาง
นะพี่
โอเค
แอบไว้
ขนมอยู่ที่น้องน็อต
อะไรต้นไม้ผมเห็นตัว
มา
นู่นมันอยู่นู่น
แค่นี้ไว้พี่ระวังนะ
พี่ไทยอะไรสักล่างต้นไม้นะ
ผมถือมีดไว้นะ
ขนม
นู่นนะอยู่นู่น
เดินอ้อมไปนู่นเลยเดินอ้อมไปข้างหลัง
ขนม
เดี๋ยว
วางตรงกลางใช่ไหมพี่
ไปใช้น้องตอนไปเปิด
ผมจะอ้อมให้นะท่านผู้ชม
วางตรงกลางใช่ไหมพี่
เราล้อมไว้แล้วล้อมไว้เราก็แอบ
ผมจะไปเตะมันเลยนะ
เนี่ยตรงนั้นอะวางใกล้ๆมันอะ
น้ำเมเรีย
แกะขนมถุงหนึ่งนะ
พี่
ไปพี่ไปพี่
เราขนมไปล่อมันแล้วนะพี่ชุดใหญ่เลยนะ
แต่ผมให้พี่ผมถือกล้องนะผมจะได้สะดวกนะ
น้องชาย
จริงๆเลย
อย่างนี้นะ
ทุกคนคนมีสนุกอะ
ทุกคน ขอคนไปล่อมา
น้องชายน้องชาย
ไปทำร้ายมัน
น้องพีก็ได้ทองเขานะ
ไปนะพี่
เราจะจับมันให้ มันยังไม่ได้ยินนะครับทุกคน เอาเลยจับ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 เลย
มึงทำพี่กูเหรอ
ฮะมันหนีไปได้นะพี่ โหมันไวมากเลยนะพี่โอ้ย โหมันกระโดดไปยิงกับวานอนเลยนะพี่นะ
ที่ไม่ไหววะ
ไวนะ
เป็นไรเปล่า
เจ็บมากนะเมื่อกี้แต่ผมได้เตะมันนะ ผมได้เตะมันทีนึงผมพอใจนะ
ไม่ไหวเลยทุกคน
ถอยก่อนถอยก่อนน้องชายถอยก่อน
มันไวมากเลยนะพี่
แรงมันเยอะไหมพี่
เฮ้ย
เยอะมากนะ
แต่คนนะมีกระทืบมันอะ
เดี๋ยววันนี้เรา ทำมันวันนี้มันเอาหอบเลยนะพี่
มันเอาผมนะแต่ผมก็เอามันได้เยอะเหมือนกันนะพี่
แต่เราคุมแล้วนะ
ใช่นะ
นี่ขนมที่มันไม่กินนะครับ
ขนมนี้เละเลยนะ
ขนมเละเทะนะ
ขนมนี้มันไม่กินเลยนะ แบนแตกไปหมดแล้วนะพี่
นี่นะเมื่อกี้ก็ได้นัวกันมานะ
เหนื่อยมากเลยครับ
แล้ว ผู้ผมได้พักนะ ผมก็ได้แผลมาที่หนึ่งนะ มันกวักหน้าผมนะ เลือดไหลเลยนะพี่ เอาเรื่องนะ
เอาไงต่อกันต่อเดีย
เอาผมเจ็บเลยนะ ผมไม่ยอมนะ
เออพี่แล้วมันพูดกันเรียกเป็นไหมพี่
ก็มันฟังออกด้วยเมื่อกี้นะ
ไม่รู้ เนาะ
อ๋อ จะได้สื่อสารกับมันได้อะ
เพื่อนเราว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับก่อนนะตอนนี้ก็6
กลับกันแล้วแหละ
โมงกว่าแล้วนะ เริ่มจะมืดแล้วนะ แบบใกล้ๆมืดแล้ว
ยุ งเยอะมาก
ใช่ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันกลับเลยนะ พี่
ไปครับ
แบบไม่ไหวแล้วนะมันร้อนนะ มันร้อนผมไม่กลัวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพวกผมก็ขอเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะใช้ใหญ่เดินนำหน้าไปนะ ไปนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเจอกันครับพี่ๆสวัสดีครับขอบคุณครับ